นะ อยู่ที่แคทคันเดียว โว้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  โอเค รอดครับผมปลอดภัยฮะ ไม่โดนทั้งสายไฟทั้งหลังคา ว่าภารกิจลุล่วง สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะฮะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทีมงานเพชรไผ่หลิว นี่เราก็มาอยู่กับเจ้า KOBELCO นะฮะ SK 200 นะฮะรุ่น 10 SM Standard Model นะฮะวันนี้ดูครับงานเสี่ยงดูฮะ ดูคนงานตัดต้นไม้คนนี้ครับผม โอ้โหโคตรเสี่ยงเลยนะเนี่ยเชือกไม่มัดเลยนะครับ ความสูงวันนี้เพื่อนๆให้ดูครับตอนนี้แบ็คโฮเรายื่นสุดแล้วทั้งบูมทั้งอาร์มนะฮะทั้งบุ้งกี่ ยังสูงอีกนะตอนนี้ก็ไม่มีได้มี 6-7 เมตรเนี่ยจากพื้นขึ้นไปนะฮะ โอ้ยอย่างเสียว นี่เราจะมาย้ายต้นไม้นะฮะในบ้านเราเองนะครับผมนี่ ย้ายต้นนี้ออกนะครับ ต้นผักเหียดนะฮะ นี่ก็ลื่นบุ้งกี่ก็ลื่นนะฮะบุ้งกี่มีดินอยู่นะครับดินดำ ดูว่าจะลงมายังไงนะฮะ โอ้ยน่าจะมีเชือกสักหน่อยนึงนะครับ นี่เราให้ไปแล้วนะครับทางผู้รับเหมาต้นไม้เขาก็ ให้แล้วทางเถ้าแก่เขาลูกน้องก็ไม่เอาขอดาดๆนะไม่ถนัด มันเกะกะ อย่าได้ร่วงเลยฮะร่วงก็เป็น เฝ้าอยู่โกดังเราเลยแล้วครับ เดี๋ยวเราใช้แมคโคร2คันนะฮะทั้ง Next Gen แล้วก็ Kobe นะฮะช่วยกันประคองต้นนี้ลงเพราะว่ามันอันตรายฮะมันมีสายไฟนะฮะ ทั้งซ้ายทั้งขวานะฮะแล้วก็ทางหลังคาบ้านด้วยนะฮะ ต้องค่อยๆประคอง2คันนะฮะ เอา ถือว่าฝีมือใจถึงฮะ คนตัดคนนี้ เดี๋ยวเริ่มขุดแล้วนะตัดราก รากมันพันกับเสาไฟอยู่ครับผม ไม่ใช่ว่าเราเอาออก ขุดแล้วก็ดันออกไปปลูกไปไม่ได้นะ เดี๋ยวปลูกก็ต้องล้อมดีๆนะ ขุดแล้วก็ล้อมแล้วค่อยยกไปปลูกนะ เดี๋ยวรอพี่ยศนะครับ รอ Next Gen นะ พี่ยศไปขับคันเล็กเปิดทางนานนะ เดี๋ยวกลับมาขับ Next Gen นะ เดี๋ยวหยุดงานตะลุนไว้ก่อน ลากด้านนี้ใช้คนตัดออกหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวก็มาวนมาด้านนี้ ที่ติดกับเสาไฟเนี่ยออกหมดแล้ว <laughs> โอ้แดดดีแล้วครับผม อย่างเงี้ยมันแดดดีกันทุกครั้งครับพอจะเข้างานจริงๆหน้างานจริงปุ๊บเปราะเปาะแปะเปราะเปาะแปะกับฝน ตัดรากก่อนนะ Next Gen เตรียมตัวแล้วนะครับผม นี่ก็ รอบแล้วนะขุดรอบแล้ว ไม่มีต้นนี้มันไม่มีรากแก้วนะ จะดันคันหนึ่งประคองคันหนึ่งครับ อันตรายครับผม สายไฟฝั่งนี้ก็หลังคา บ้าน เปลี่ยนเหลี่ยมไปเรื่อยนะ วนขุด รอบตอนะฮะ รอบโคนต้น นี่ก็พวกชุดถังยกดำคันเก่าไอ้เท่านะฮะ สมัยเป็นหัวลาก มาแล้วครับผมมาแล้วฮะ ตัวแรงมาอีกคันแล้ว วัดระยะเช็คระยะ นี่กำลังคล้องสเตย์ครับผม เดี๋ยวจะให้แคทเป็นตัวประคองนะฮะ เป็นตัวรั้งไว้ อาจารย์เปียกคุมเองนะ รัดสเตย์อะไรครับ สองเส้นใหญ่ๆ เผื่อไว้ก่อนทำจริงก็ไม่หนักมากเท่าไหร่หรอกครับ ถ้าไม่มีพื้นที่เรื่องของสายไฟเรื่องของไอ้ หลังคามันขวางอยู่คันเดียวก็เหลือเฟือแล้ว เหลือจะเฟือ เนี่ยมาประคองเฉยครับ เดี๋ยวข้าวของเสียหาย เสาไฟก็มาชิดแนบเลยนะฮะ แต่ด้านล่างนี่เราตัดครับด้านนี้มีลากครับใช้คนตัดออกเรียบร้อยหมดแล้ว ประจำที่แล้วฮะ ตำแหน่งยืนสำคัญครับผม แต่นี่ก็ไม่น่าเท่าไหร่นะเพราะว่าจริงๆน่าจะเอาอยู่ท่าไหนก็น่าจะเอาอยู่เพราะว่า ต้นไม้ไม่หนักมากแล้วก็เราใช้รถไซส์ใหญ่ด้วยเหลี่ยมไหนก็ดึงอยู่ แต่เอาชัวร์ก่อนดีกว่า คล้องเรียบร้อย เฮ้ยถึงเราแล้วเนี่ย ต้องรักษาทรงต้นไม้ด้วยนะครับ
ไม่ของต้นไม้นี่เราไม่ดูคนอยากเห็น จะได้ดูเท่งเด็กไว้เลยอะไรดี
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว มุมถ่ายมุมนี้ไม่น่า work ครับผมดูความสูงถ้าเกิดร่วงมาก็ถึงเราเลยนะฮะ เบี่ยงเพื่อความปลอดภัย ผิดพลาดมาร่วงทับเราเลยนะฮะ ค่อยๆนะค่อยๆเดินนะ ค่อยๆเดิน ควบคุมทิศทางนี่โกเบนะฮะ แคทนี่รอประคองอย่างเดียว แรงไหมนะฮะแรงมากไม่ได้แรงมากเดี๋ยวกลัว กิ่งจะหัก นะแคทล้างมานะให้อยู่ในทิศทางนะ ล้มให้อยู่ในทิศทาง ต้องค่อยๆดันออกไปครับผมแล้วเดี๋ยวกลัวเรื่องของถ้าเกิดมีรากพันอยู่มันจะพาเสาไฟลงมาด้วยฮะ ต้องใจเย็น อ้นแสบตา <laughs> โปะปักโปะปักแล้วตอนนี้ โอ้ออกมาจากระยะแนวหน่อยถึงนะเนี่ย ดูนะไออ้นอยู่ใกล้อะถึงนะเนี่ยดูกิ่งข้างบนครับผม ฟาดมาถึงแล้วหลุดมา โอเคเสาไฟพ้นแล้ว เสาไฟไม่เป็นไรแล้ว ลุ้น โอเคน่าจะโอเคแล้วนะครับ smooth ตอนนี้อยู่ที่ CAT คนเดียวอยู่ที่ CAT ครับผม ถ้า CAT วางต้นไม้ก็ลงตรงนี้ฮะนะ อยู่ที่ CAT คันเดียว โว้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  โอเค รอดครับผมปลอดภัยฮะ ไม่โดนทั้งสายไฟทั้งหลังคา ว่าภารกิจลุล่วงครับผมวันนี้ ลุล่วง ลองลากออกมา เรียบร้อยครับผม จบภารกิจวันนี้ เดี๋ยวก็เหลือให้ Next Gen ลากออกมาครับผม ลากออกมา ติดสายไฟหน่อย เรียบร้อย ลากไปเลย ดูพลัง Next Gen โอ้โหไม่ได้อ้นช่วยดันนี่ไม่ไปนะครับเนี่ย ไปแล้วไปแล้วครับ Next Gen ลากไปแล้ว เรียบร้อยผมจบภารกิจ เดี๋ยวก็จัดการตกแต่งครับผม เดี๋ยวก็ลากเข้าข้างๆกันเดี๋ยวขวางทางรถออกไม่ได้ โอเคครับผม ขอบคุณที่การรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ช่องทางติดต่อเพิ่มเติมทั้ง Facebook เพจทีมงานเพชรไผ่หลิวทั้ง TikTok มีหมดตอนนี้ฮะ TikTok YouTube Facebook นะเข้าไปติดตามกันได้เลยนะครับผม ขอบคุณครับ เดี๋ยวก็น่าจะ2คันนะช่วยกันลาก